สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมช่องกัดเกมนะครับ เกมเด็กเทพเป็นเกมวันนี้ผมก็จะมาสอนลง Minecraft กันเลยนะครับ สิ่งต้องเตรียมก็มีสองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผม ให้ด้านล่าง description นะครับไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก่อนแรกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บ Minecraft Minecraft ให้คุณเขียนว่า เอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ให้คุณเขียนว่า โหลด Minecraft โหลด Minecraft เวอร์ชัน อะไรก็ ว่าตามไปเลยนะครับ หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง และ แล้วก็หนึ่ง จุดอะไรก็จุดๆไปเถอะครับ อ่ะผมก็เป็น หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ จุดหนึ่ง แล้วก็ เอาอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ให้คุณโหลดตัวนี้มานะครับ นี่คลิกเข้าไปเลย กรุณารอสักห้าวินาที สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ กดข้าม ข้ามสิฟ้า เอ๊ะ นานจุงเบย ตอก ติ๊ก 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 ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก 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 ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก มันนานเกินไปแล้วมั้ง เฟลไปแล้วโว้ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วครับ อ่าแล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ อ่า พอคุณดาวน์โหลดเสร็จก็ปิดไปเลย แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ของคุณมาซะ อ่า ผมก็สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าอะไรวะ แล้วก็ให้คุณคลิก ตัวเกมไปสองครั้งนะครับ กด run แล้วก็กดต่อไป อ่า ไม่มีอะไรก็ไป แล้วก็กด เลือกอะไรก็เลือกไปเถอะครับ ผมเลือกนี่ แล้วคุณจะเซฟไว้ไหน ไหนก็ได้นะครับ ผมจะเซฟไว้ที่ ได้ดี โฟลเดอร์ เพ แล้วก็อะไรวะ อ่า แล้วก็ต่อไป เริ่มโหลด เรียบร้อยแล้วก็ปิดไป อ่า ก็มาถึงคิวของ Java นะครับ อ่า ให้คุณคลิกโหลดไปนะครับ พอคุณคลิกโหลดเสร็จ คุณก็จะได้แบบนี้มา Java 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 อ่า แบบนี้กด yes ไปเลย กดอันนี้ แล้วก็ next ใช่ป่าวะ กดกดไปเถอะครับ เอ่อ add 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 สิบสี่ สิบสาม เอ็ด เก้า สิบ แปด โอ เจ็ด ห้า หก สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ้า ไม่มีหนึ่ง เกียน รอไปสักพักนะครับ อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันมีผิดพลาดตรงไหน อืม อะไรวะเนี่ย มันผิดพลาดตรงไหนอะ ฮะ อ่ะเธอครับ พอคุณ โหลดจากว่าเสร็จไปแล้วนะครับ ทำไมโหลดไม่ได้เป็นไรวะ ช่างแปะมันไปก่อน แล้วก็ให้คุณเข้าเกมได้เลย แค่เนี้ยครับ จบ Java เป็นไรวะเนี่ย เข้าไม่ได้ เข้า เดี๋ยวลากตัวเกม Minecraft มาก่อน จึ๊ะจึ๊ะ Minecraft ปึ้ง โอ้ยมันต้องล็อกอินไม่เอา อันนี้คืออะไร ไอคอนเหรอ ดูดิ โอ้ช่างแบะมัน คุณก็ลากเอาตัวเกมเนี้ยไปเลย ชวบ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ แค่นี้ครับ จบแล้ว ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อน เราไปดูว่าไมจะว่ามันลงไม่ได้ว่า นิกนิกแม่มันต้องไปติ๊กแล้ว น่าเบื่อ ติ๊กไม่ติ๊กช่างแปะแล้ว ติ๊กไม่ติ๊กช่างแปะแล้ว ลงไม่ได้ก็มันจะพูดยังไงแล้ว ได้ไหม ไม่ได้ จบเกม จะขึ้นไหมวะ เออ เออ ได้ ได้ป่ะ โอ้ ได้ เยสโด เอส โอ พกปืน แล้วก็รอไปนะครับ แต่เมื่อกี้มันจะเฟลโคตรๆของแล้วของโคตรเฟลเลย รอไป รอไป ผมก็ตัดคลิปไปเลยนะครับ คอย อ่ะ ก็ได้ทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดไปเลย แค่นี้ครับ คุณก็สามารถเข้าตัวเกมนะครับ ได้อย่างปกติและเล่นกันได้นะครับผม อ่า ต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ไอ้ผมจะไม่บอกนะครับว่าอะไร แล้วก็รอมันไปนะครับ ดูได้กี่นาทีแล้ว แปดนาที ไม่เป็นไร เหลืออีกหลายนาที แล้วเวลาที่มันอัปโหลดแล้ว กำลังรีอะไรข้อมูลอยู่ คุณก็ ไปดูอะไรก็ได้เลย ผมก็ดูต่อ ยังดูไม่เสร็จ อ่ะ
Cobblestone Generator น่าจะมีแล้วมั้งตาม quest Survival บนเกาะลอยฟ้าทั่วไปอ่ะต้องมีอยู่แล้ว นะฮะอ่า
คุณก็ดูอะไรก็ดูไปเลยนะครับ
ให้มันเกินนะกูไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ โอเคอ่ะให้มาเกินอีกอ่ะกูไว้เนี้ยอ่าให้แอปเปิลมาอ่ะกูแดก อ่า นะครับมามาเก็บมาเก็บ ชึบชึบชึบ กล่องแน่นไม่พออีก นะฮะ สงสัยต้องขยายกล่อง
ตอบ ดูสิ อ่า มันก็ได้ทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับผม เออไม่ใช่โหลดดิพูดว่าอะไรดี ติ๊ก แมปหาช่างแปะมัน ไม่เป็นไรเราแก้ได้ แก้ได้ไงวะ เออติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ อ๋อนี่เดี๋ยว ปิดปิดดิ ไม่ครับ ซูเปอร์ ลากเข้าไปเลย ลากเข้าไปเบย อือฮะ อืมแล้วก็จะได้เซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับผม อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ แป๊บนึง reload ก่อน อ่า ก็เนี่ยครับเซิร์ฟเวอร์โอ้ย lag เป็นจุ้ย อ่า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  หนึ่งจุดห้า ไม่ค่อยมีอะไรใหม่เลย ใหม่ก็ติ้วเดียวเอง ใส่หน้ากากไปซะเท่ดี <laughs> ไม่เข้ากับหน้าเลย โอ้แลกแลกโอ้โอ้โอ้แลกเสีย เออ เชือกแปะมาแล้วครับ แล้วก็ลากเลยไปต่อดิ บินเนี่ย ปริญญาตรี มันก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมใช่ เฮ้ย เอ๊ะเข้าสิ เอ๊ะ ถูกเตะ ลากเข้าไป ทำการลากเสร็จเรียบร้อย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ก็ลบทิ้งไปซะ Texture Pack Texture Pack Texture Pack แอค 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 Texture Pack แอค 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 อ่ะ ได้แล้วนะครับ นี่ แล้ว บางคนอาจสงสัยนะครับ อ้าว แล้ว Texture Pack ตรงนี้หายไปไหนนะครับ ให้คุณเข้าตรงนี้ก่อน แล้วก็เข้าไปเลยครับ เข้าที่โลก กด Open Texture Pack มันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม แล้ว หนึ่งจุดห้า ก็มีอะไรดีนิดนึง เดี๋ยวให้ดู ชุดเกราะไม่มีใช่ปะ อ่า ไม่มี แล้วก็ เฮ้ย กระโจนลงไป มันก็จะสวมชุดเกราะให้เราเองเลยนะครับ อ่า หนึ่งจุดห้า มีดีหลายอย่าง จวบ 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 เออ ก็จวบ อ่า ก็จบการแคสเท่านี้นะครับ เอ่อ